สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ brand active 14 นะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินและเกลือแร่รวมผสมแอปเปิลควิกและแครอทเข้มข้นนะครับเขาก็จะใส่นะครับพวกวิตามินนะครับแล้วก็สารอาหารไป 14 อย่างนะครับก็จะมีนะครับวิตามิน A B1 B2 B6 นะครับแล้วก็ไบโอตินวิตามิน E ไนอาซิตินสังกะสีโครเมียมวิตามินซีแมงกานีสและก็แมกนีเซียมนะครับก็รวมเป็น4ชนิดอยู่ในนี้จ้ะแล้วก็มีเครื่องหมายเจนะครับดังนั้นคนที่กินเจทานได้นะครับรวมถึงมีเครื่องหมายฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมก็ทานได้แต่นะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะจ๊ะใครแพ้ถั่วเหลืองก็หลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็เขียนนะครับว่ามีคำเตือนนะครับเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะจ๊ะรวมถึงไม่มีผลต่อการป้องกันและรักษาโรคและขนาดแนะนำนะครับก็คือดื่มวันละ1ขวดนะครับมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ รื่นๆนี่จ้า แตนแกะออกมา กลิ่นหอมนะแต่ว่ามันมีกลิ่นของความเป็นยาน้ำเด็กมาด้วยอ่ะถ้าอย่างเงี้ย พวกเด็กเล็กๆจะ เนี่ยกินเหมือนพวกยาน้ำเด็กอ่ะ มีความนะครับเป็นแอปเปิลนะครับแครอทแล้วก็แบบมีกลิ่นของพวกยาน้ำเด็กอ่ะก็คือพวกวิตามินน่ะถ้าเกิดเด็กที่กินนะครับไอ้พวกอะไรวิตามินแบบเป็นช้อนใช่ไหมมันจะมีอย่างนั้นด้วยในนี้นะครับมีกลิ่น3กลิ่นรวมกันก็คือ กลิ่นแรกที่นำก็คือไอ้วิตามินน่ะกลิ่นวิตามินที่มันแบบเป็นช้อนเด็กๆอ่ะที่มันใส่น้ำอ่ะอันนี้นำอย่างที่สองครับมีแอปเปิลกับแครอทนะครับมันรวมกัน ดมกลิ่นแล้วนึกถึงไอ้นั่นน่ะ สมัยเด็กที่เรากินวิตามินนะมันจะมีกลิ่นนะครับถ้าเกิดใครสมัยเด็กเพื่อนกินบ่อยไงไอ้ที่มันเป็นวิตามินนะครับคุณพ่อคุณแม่กลัวขาดสารอาหารก็ใส่กิน ดังนั้นกลิ่นนี้พี่อันจะจำได้ดีโอเคครับกินรสชาติ เฮ้ย ทำได้ดีนะอย่างแรกนะครับเรามีกลิ่นที่แบบเหมือนไอ้วิตามินแบบไอ้กินสมัยเด็กแต่รสชาติอย่างนั้นไม่มีนะจ๊ะกินไปเนี่ยเฮ้ยเจอแต่รสชาติความเข้มข้นนะครับของผลไม้ที่มันเป็นเนี่ยแอปเปิลควิกนะครับผสมกับแครอทได้อย่างลงตัวมากครับแต่ว่าไม่มีรสชาติของอะไรไอ้ที่มันเป็นวิตามินเข้ามาเลยอ่ะตอนแรกนึกว่าจะมีรสชาติวิตามินเข้ามานะไม่มีนะครับมีแต่กลิ่นอย่างเดียวแล้วก็เป็นรสผลไม้ที่เข้มข้นนะครับแต่นะครับ เข้มข้นเกินไปจนหิวน้ำนะจ๊ะตัวนี้เข้มข้นมากเข้มข้นมากอร่อยแต่ว่าเข้มข้นมากก็หิวน้ำนะจ๊ะโอเคครับแล้วจบการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ